ทางนี้ก็ทำคันนาไว้จะปลูกต้นกล้วยนะครับ ครับมาอีกคันแล้วครับ ไปจากคลื่นครับ มีแต่ป่าครับข้างๆ เราจะถ่ายเป็นวิดีโอไว้ให้ดูอยู่ครับ นี่ดูแบบไลฟ์สดไปก่อน สตรีมสดไปก่อนครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพวิดีโอไปให้ดู ช็อตหนึ่ง ช็อตหนึ่ง ช็อตนี้น่าจะได้ดูแต่ตั้งกล้องครับ ฝากเหมือนเดิมครับ แต่กลัวจะมองเห็นแต่ท้ายรถครับช่างภาพขออนุญาตเดิน ดู จะได้อยู่ครับ ครับดูกันหลายๆมุมมอง ทีมนี้อีกคัน ไม่แน่ใจว่าไปอยู่ไหนครับ โอ้ปิด กระจกแล้วครับ เปิดแอร์ร้อนครับ อากาศมันร้อน เปิดแอร์ร้อนครับ อากาศมันร้อน นี่ ตักฝีมือฝีมือครับ ช่วงนี้ก็เอาดินก่อนครับ โอ้มีรถมารอต่อเนื่องเลยครับ แหม นิ่มครับนิ่ม ดูการจบ นิ่มดีครับ รออีกคันมาครับกำลังสวนทางกันอยู่ครับนู่นฝั่งนู้นครับ มาครับฮีโน่ สวยมาเลยครับ ทีมนี้ก็จะได้ถ่ายบ่อยอยู่ครับ ว่าทีมโซนบ้านกวดนี่ก็ ประมาณ 4-5 ทีมครับ ถ่ายวนไปวนมานี่แหละครับ โอ้ อะไร แคนโบเดียหรือเปล่า พิมพ์ว่าอะไรเนาะ สนอมโรยบัตร จึงกะจึงกะ งานนี้ครับ เดี๋ยวดูให้ดูด้านข้างๆ ถอยหน่อยครับ ดูยาวๆ ดูกันกว้างๆครับ วันนี้ไม่เห็นดำกรีนครับนี่ยังไม่เห็นครับ น่าจะวิ่งอีกทางหนึ่ง โอ้เครื่องทดสอบร้อนเหลือเกิน สวัสดีครับต่อตะแม็ก โคอีสาน สวัสดีครับ ดูงานของทีมงานบุญรอดครับนี่ บุญรอดดี อากาศร้อนระอุเลยครับตอนนี้ เหมือนตอนนี้ผมอยู่ในทะเลทราย ผิวเริ่ม ไหม้แล้วครับ130แล้วครับ อะไรเนาะ130อ๋อ ไอของทีมนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ ที่ไหนครับ อีกคันแกไม่รู้อยู่ไหนครับ ยังหาไม่เจอเลย <laughs> ตั้งแต่ว่าอยู่เขาดิน อันนี้อะไรดำเป็นไรครับ ดิน ติดหรือเปล่าครับ โอ้ ไปดูกันครับ อ๋อมาตีฝาท้ายนิดหนึ่งครับ นี่ครับทีม โง่ไปไหนเนาะเนี่ย วันนี้หาย ไม่แน่ มาถ่ายครับนี่ ยังไม่รู้ว่าเขาไปเทไหนด้วยครับตอตะครับ น่าจะ เกือบ60เที่ยวแล้วครับ ดูจากดินแล้วครับ วิ่งไกลเหมือนกันครับ แต่รถมาต่อเนื่องครับ โอ้ ทำไมโทรศัพท์มันร้อนจี๊ดอย่างนี้ โดนแดดด้วย ถ่ายด้วยนี่ เครื่องร้อนไวจริงๆ ครับ โตต้าแบ็คโฮอีสานครับ แบ็คโฮอยู่ไหนเนาะครับนี่ พอดีเห็นแต่ชื่อ เผื่ออยู่แถวนี้ หรืออยู่แถวอื่นผมจะได้ไปถ่าย เผื่อได้แวะผ่าน โตต้าแมคโครอีสาน หายแล้วครับอีกคันหนึ่ง เอาปูนๆ ไปเลยครับนะ ดิน โอ้ แดดแรงจริงๆ ครับ ผมก็ขอสู้อันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนเกินพิกัดครับ นี่ก็ฝากรับชมผลงานการถ่ายด้วยนะครับ ก็จะไม่ทิ้งครับ จะหาคลิปบ่อใหม่ๆ มาให้ชมครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับ 14 ท่านอยู่ครับนี่ ขอบคุณจากใจครับ 13 แล้วครับ อีกสักครู่ครับ อีกสักครู่ก็จะไปกินข้าวครับ เพราะว่าถึงเวลาเที่ยงปั๊บผมต้องไปรับลูกครับ ลูกเรียนครับ ต้องไปรับลูกไปกินข้าวด้วยครับ ตอตะอยู่แถวไหนเนาะครับนี่ หรืออยู่ทีมรถนี่ โอ้โน สาอะไรมาอีกเนาะ ครับ นั้นขออนุญาตไปรับลูกก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้